สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาพบกับคุณครูส้มอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาการงานอาชีพ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเตรียมอาหารประเภทผักนะคะ การเตรียมอาหารประเภทผักนั้นเป็นอย่างไร ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ การเตรียมส่วนประกอบในอาหารนะคะ หลักการเตรียมอาหารประเภทผัก 1. ใช้มีดตัดส่วนที่ช้ำเน่า หรือกินไม่ได้ออกนะคะ ต่อไป 2 ล้างผักให้สะอาด ผักประเภทใบให้เด็ดใบออกเช่น ผักกาด ใบกระเพรานะคะ 3 เมื่อล้างเสร็จแล้ววางในตะกร้าหรือตะแกรงรอให้ผักสะเด็ดน้ำจะได้ไม่ช้ำแล้วค่อยนำไปทำอาหารนะคะ ต่อไป 4 ประเภทเด็ดใบหั่นผักหรือปอกเปลือกผักตามความต้องการนะคะ ประเภทของผักแบ่งออกตามลักษณะการรับประทาน ประเภทของผักแบ่งออกเป็น 4 ประเภท ประเภทที่ 1 ผักดอก เช่น กะหล่ำปี ดอกแค 2 ประเภทผักผลหรือฝักนะคะ เช่นมะเขือเทศ มะเขือยาว ข้าวโพด อย่างที่ 3 ผักประเภทใบและต้น เช่น ผักกาด ผักชี คะน้า ประเภทที่ 4 นะคะ หัวหรือราก เช่น แครอท หัวหอม กระเทียม ขั้นตอนการเตรียมผัก ผักที่มีใบ ควรเด็ดใบออกจากต้นโดยใช้มีดเด็ดหรือมีดตัดนะคะ ล้างผักโดยเปิดน้ำไหลผ่านนาน 2 นาที ใช้มือถูสิ่งสกปรกออก อย่าออกแรงให้มากเดี๋ยวผักจะทำให้ใบผักช้ำนะคะ ผักที่ใช้หัวและผล ล้างโดยเปิดน้ำไหลผ่าน 2 นาทีเช่นกันนะคะ ใช้มือถูสิ่งสกปรกออก ผักที่ใช้ผลบางชนิดล้างเสร็จแล้วต้องปอกเปลือกเช่นมะเขือเทศ ต่อไปนะคะ ผักที่ใช้หัวเมื่อล้างเสร็จแล้วต้องปอกเปลือกก่อน เช่นแครอทนะคะ วันนี้คุณครูก็มีใบงานให้เด็กๆทำนะคะ ประเภทของผักแบ่งออกเป็น 4 ประเภทมีผักดอก ใบและต้น ผักหรือผลหรือฝักนะคะ หัวหรือรากผักดอกเช่นผักอะไร ใบและต้นเช่นผักอะไรบ้าง ผลหรือฝักผักอะไรบ้าง หัวหรือราก ผักอะไรบ้างเราเรียนกันไปแล้วนะคะ เมื่อกี้นี้ วันนี้คุณครูก็มีใบงานมาฝากให้เด็กๆทำ แล้วเจอกันใหม่ในหน่วยเรียนรู้ต่อไปนะคะ วันนี้คุณครูก็มีฝากแบบฝึกหัดไว้ให้เด็กๆทำนะคะ สวัสดีค่ะ